ให้เท่าใดอาหาร กะเอาบ่
อืม โอ้ใบตองคือหลาย ปล่อยมันมาก่อน ใบตองหลายโพด ต้องเอาไม้มาอยู่ใบตองออก
มันปลาดุก
อ่ะกิน กิน อ่ะปลาดุกก็ขึ้นไปกินน้ำปลาคือกัน กินกิน กิน
อาหารปลาดุกโลละเท่าใดเดี๋ยวนี้
โลละ สองห้า
ตั้งแต่เลี้ยงมาสองเดือนกว่านี่หมดจักโลละ
หัว
บ่ได้ลงบัญชีซ้ำ
เมื่อลงช่วงเพิ่นนั้นเพิ่นลงไว้อยู่แล้ว
โอ้ย เลยบ่รู้งบประมาณว่าหมดเท่าใดสองเดือน
พอก็สิ หมดประมาณ ร้อยห้าสิบ เอ้า ไม่หยัง
ฮ้อง
อบอบ
เสียงได้ยินเสียงฟ้าร้องดีมันในห้อง
<laughs> น่าจะเป็นกบแม่นะตัวนี้ มันคำราม น่าจะเป็นกบแม่ ยังออกมาว่าเหมือนครับ ยังดีอยู่นำใบตองแกงเฮ้ย บักลาย มานี่ยันดึงพัดโตบออกลายอยู่ขึ้นมา ตบแน่นหน้าโคตร หน้าเนียน อย่างนี้ปอกนี้บ่ค่อยใหญ่ คันเอาลงแนวนี้ใหญ่อยู่บ่เห็นบ่มันแต่ใดมันหลุดลง มันหลุดลงนั่นบักตกใหญ่เขาป่น ปลาดุกก็ได้ว่า มามันก็จะมา เป็นผักตบ อีเดียมันเขาเว้นบ่นี่
จั่งว่า
เลยมาเดึก